ไม่เงียบได้ไงรับโทรศัพท์ เดี๋ยวเฮ้ยคนสุพรรณบุรีอะ คนกำแพงเพชร โทรศัพท์นู้นมาจากนู้น นครสวรรค์โอ้เขาบอกเขากำลังฟังอยู่ที่ชุมแสงนครสวรรค์เนี่ยฉันไม่คนนครฉันไม่คนสุพรรณบุรีมาขายของที่นี่ ใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมคนที่จัดรายการนี่เสียงชลันในตาทะลกเนี่ย อ๋อใช่จะใช่เออฉันดีเจเจชัยเองแน่เออเนี่ยแต่ท่านได้ฟังรายการอยู่ชุมแสงนะจ๊ะเนี่ยชอบจังเลยโอ้ยคุยตลกดี ขอฟังเพลงสักหน่อยอ๋อเอาเพลงอะไรล่ะจ๊ะไอ้เพลงอะไรนะหิวห้อยหิวห้อยเนี่ย ดูสิฟังเพลง <laughs> เออเอาไปคนสุพรรณบุรีแต่ว่ามาขายของอยู่ที่อ่าแถวนครสวรรค์อำเภอชุมแสงอ๋อรู้ที่ชุมแสงเพิ่มก็เป็นอะไรนะอะไรบึงม่วงนะใช่ไหมเออชุมแสงบึงม่วงอะไรเนี่ยนี่นี่เขากำลังฟังอยู่ที่ชุมแสงนครสวรรค์นะขอบคุณด้วยบอกว่าชื่ออะไรแล้วบอกเขาไม่ต้องรู้จักชื่อแล้วเปิดให้ฟังซะหน่อยเถอะเพลงอะนะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะจ๊ะแม่คุณประทุนลุนช่องแม่ขนุนหนังแม่บัวบางใบ เอาฟังกันอยู่ที่ไหนก็ติดต่อกันมาได้นะนะครับติดต่อกันได้
ขำขันเรื่องต่อไปครับ
เรื่องอะไร <laughs> แหมอีตาเกษมสายพันธุ์ คนเราบางทีมันต้องดูดีๆลูกเขยแม่ยายรักแม่ยายหลงทำยังไงบางวันเกินดีแม่ยายลองใจลูกเขยบ้างก็มี แม่ยายมีแม่ยายคนหนึ่งมีลูกเขยสามคน เอ๊ะ เอ็มเอ๊ะทำไมแกลูกเขยเยอะ เอ๊ะก็เขามีลูกสาวสามคนนะ แม่ยายมีลูกเขยสามคนก็อยากจะลองใจลูกเขยว่าเอ๊ะไอ้ลูกเขยเราสามคนเนี่ยใครมันรักเรามากกว่ากันอะไรเงี้ยเออก็แกล้งกระโดดน้ำเลยตูมวันแรกลองใจลูกเขยคนโตกันเลยไอ้ลูกเขยคนโตโยนไอ้ห่วงน้ำให้โครมแม่ยายรอดขึ้นมาได้ไม่จมน้ำเช้ามาวันรุ่งขึ้นแม่ยาย ออกรถให้คันหนึ่ง วีโก้ว่างั้นนะแล้วเขียนข้างหน้ารถบอกของขวัญจากแม่ยาย <laughs> วันที่สองแม่ยายสงสัยอีกเอ๊ะลูกเขยคนที่สองยังยัง ยังไม่ได้ลองใจลูกเขยคนที่สองแกล้งกระโดดจมน้ำอีก ไอ้ลูกเขยคนแรกแค่เอาห่วงยางให้ไอ้คนที่สองในตกใจที่รักแม่ยายกระโดดลงไป คว้าแม่ยายขึ้นมาจากน้ำได้แม่ยายรอดไม่ตายเช้ามาวันรุ่งขึ้นแม่ยายออกรถให้เลยอีซูซุดีแม็กว่างั้นแล้วเขียนป้ายหน้ารถเลย ของขวัญจากแม่ยายว่า สองคนเลยยังไม่หายสงสัยแม่ยาย <coughs> วันที่สามเอาไอ้แก้วลองชายลูกเขยไอ้ลองใจลูกเขยคนเล็กมั่ง แกล้งกระโดดน้ำเลยตุ้มไอ้ลูกเขยคนเล็กไม่ช่วยทีเนี้ยยืนเฉยเลย สรุปแล้ว <coughs> แม่ยายตาย เช้ามาวันรุ่งขึ้นโอ้โหรถเบนซ์มาจอดหน้าบ้านเลยไม่รู้ใครออกให้เขียนป้ายข้างหน้าเลยของขวัญจากพ่อตาเฮ้ย เออจริงๆเลยเชียว ทีนี้ต้องคอยดูดีๆนะเนี่ย ทำไมอ่ะ จะช่วยแม่ยายหรือไม่ช่วยดีวะเนี่ย แต่ช่วยพ่อเออช่วยแม่ยาย ไอ้ได้รถ <laughs> ได้รถวีโก้ก็ดีแม่ อะไรคนไม่ช่วยอ่ะมันขับเบนซ์ <laughs> แล้วของขวัญว่าไงพ่อตาให้ แหวเวนแท้ๆ ขอบคุณด้วยมิตรรักแฟนเพลงมิตรรักแฟนเชียร์นี่อยู่ที่ไหนก็หมุนมาฟังกันแล้วก็ติดต่องานแสดงกันได้นะศูนย์ แปด หก เก้า สอง หก แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งมีงานครั้งคราใดนะอยากจะได้ชัยชัยไปเป็นพิธีกรเป็นโฆษกหรือว่าอยากจะได้ศิลปินตลกดารานักร้องนะติดต่อกันมานี่บอกไว้ด้วยช่วยกันเชียร์เฉพาะตัวผมเองบอกได้เลยนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย <coughs> อ๋อมีงานตลอดแล้วครับ ว่างเว้นตลอดเลยเนี่ย พอมีงานปีใหม่พบนะฮะมีช่วงต้นปีแล้วก็กลางปีแล้วก็ปลายปี <laughs> เออนี่ถ้าไม่บริษัทอีซูซุเขาไม่จ้างเนี่ยหมดงานกันเลยนะช่วงเนี้ย ก็ว่ากันไปเนาะคนเรามีขึ้นมีลงนะฮะยามลงก็ ยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนี่ก็บอกไว้งี้พระก็เทศไว้มานะครับชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนะนะยามขึ้นอย่าหลงยามลงก็อย่าท้อนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักนี่น้ำเชี่ยวอยากเอาเรือขวางไฟแดง มันเกี่ยวกันที่ไหนแล้วเนี่ย เอ่ออีตาบ้า ช่วง เรื่องเล่าชาวทุ่ง กลับมาอีกแล้ว กลับมาแล้ว หลังจากเรียกร้องกันมาเหลือเกิน เมื่อไหร่จะเล่านิทาน ช่วงเรื่องเล่าชาวทุ่ง วันนี้ภูมิใจเสนอในท้องเรื่อง เกียร์มัว อะไรเกียร์มัว เกียร์มัวก็กลัวเมีย เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งกลัวเมียมาก กลัวเมียคุยอะไรต้องเชื่อหมด ไม่ว่าเมียจะพูดอะไรก็ต้องนั่งนิ่งฟังแล้วก็ทำตาม ก็ได้เกิดคิดอยู่ในใจขึ้นว่า เอ๊ะ ให้ชีวิตให้ไอ้โลกนี้จะมีคนกลัวเมียอย่างเราบ้างไหม ไอ้เรื่องจะเราจะกลัวคนเดียวเข้า ยังไงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงละ ก็จึงสั่งให้คนใช้หามามาสองตัว สีขาวตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่ง แล้วก็ไก่อีกร้อยตัว โดยตั้งใจว่าบ้านไหนกลัวเมียเนี่ยนะ ถ้าไปถามบ้านไหนกลัวเมียก็จะให้ไก่ตัวนึง แต่ถ้าใคร ไม่กลัวเมียก็จะได้ม้าไป ได้ครบแล้วคนใช้หาจัดแจงเรียบร้อย ก็จึงให้พวกคนใช้หามกรงไก่ออกเดินทางไปยังไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เมื่อไปถึงบ้านแรกก็ถามผัวเมียที่อยู่หน้าบ้านพอดี ไอ้ไอ้เทศ จะมีอะไรจะลุง ให้เอ็งเอ็งเอ็งกลัวเมียไหมวะ ผัวยังไม่ทันอ้าปากแล้ว เมียรีบตอบก่อนแล้ว ก็ลองไม่กลัวฉันเซ่ฉันจะได้แพงกระบาลให้ฮะ โอ้ยังไม่ทันตอบเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากลัว ผัวยังไม่ทันตอบเลยเมียตอบก่อนแล้ว เป็นนั้นว่าบ้านแรกเนี่ยได้ไก่ไปเป็นรางวัลฐานกลัวเมีย เฮ้ยเอ็งไม่ต้องอายเหมือนกันเหมือนกัน อะไรเหมือนกันล่ะลุง กลัวเหมือนกันนี่แน่ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ถามเหมือนเดิม ผัวก็ตอบโอ้ยเมียผมคนเก่ง เขาคิดอะไรก็ทำอะไรก็ต้องถูกต้องดีหมดเนี่ย ผมนี่สบาย ไม่ต้องทำอะไรเลย เมียออกหน้าหมด เมื่อผัวตอบอย่างนี้เมียก็ยิ้มแก้มปริเนี่ย ก็ได้ไก่ไปเป็นรางวัลไป ถัดมาอีกหมู่บ้านนึง เมียไม่อยู่บ้านลัก ให้เองกลัวเมียไหมวะ ไม่กลัวไม่ได้ลักจ้าเดี๋ยวจะโดนเข้า เมื่อวานนี้ยังเหยียบผมแทบแย่ กลับบ้านเย็นนิดเดียวเท่านั้นแหละมันเล่นไปแล้ว ไม่กลัวได้ไงล่ะ เมียพูดฮือแค่มาฮือแค่นี้แหละเราก็ต้องหยุดเลยล่ะ สุดท้ายก็ได้ไก่ไปตามกติกา เศรษฐีทักชักท้อใจ โอ้โหไอ้หลายบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไมมากลัวเมียกันทั้งนั้นเลยวะ ไปอีกหมู่บ้านนึงก็อีหลับเดียวกันเนี่ยกลัวเมียกันทั้งบาง ไก่ลอยตัวออกมาจะหมดซะแล้ว เอ๊ะไม่มีวี่แววว่าใครจะมีมาเป็นรางวัลซะเลยเว้ย ข่าวเศรษฐีแจกไก่ดังมายังท้ายหมู่บ้าน ผัวเมียคู่หนึ่งก็คิดหาอุบาย อยากจะได้ม้ามาเป็นรางวัล ก็จึงนัดแนะกันว่าบ้านของตัวเองเนี่ยผัวเป็นใหญ่ ฝ่ายเมียเนี่ยเชื่อฟังเสมอไม่เคยโต้แย้งไม่เคยเถียงทะเลาะกันลักวางกันนะ เฮ้ยนี่เดี๋ยวถ้าท่านเศรษฐีมานะ พี่ต้องบอกตามนี้เลยนะ ว่าพี่ไม่กลัวฉันนะ ตกลงกันดิบดีแล้วก็นั่งคอยอยู่ที่หน้าบ้าน เศรษฐีก็ไปถึงบ้านเนี่ยยังก็สั่งก็ตายเลย ก็ไม่ได้ตื่นต้องตื่นเต้นอะไรเรื่องนะเศรษฐีเนี่ย เฮ้ยไอ้เทศ เอ็งกลัวเมียไหม โอ้ยบ้านนี้โอ้ยไม่กลัวแล้วเธอ ผมนั่นเลยจะกลัวเมีย ผมว่าเรื่องทำตามผมทุกอย่างเนี่ย <laughs> ว่า ไอ้เก่งก็เปล่าวะ จริงอยู่แล้วล่ะ ขนาดทำนาเนี่ยนะ ผมบอกว่าต้องใช้พานรวยเมียผมไม่เถียงสักคำ ทุกวันนี้ก็ใช้พานรวยอยู่เนี่ย เฮ้ยแล้วได้มางอกงามดีไหมวะ โอ้โหไม่อยากจะคุยเลยท่านเศรษฐี รวยเอารวยเอา เพอๆนี่ฉันจะเป็นเศรษฐีเหมือนแกเหมือนกันนะเนี่ย เศรษฐียังไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ เอาแล้วเจอเขาแล้วเฮ้ยคนจริงเว้ย ก็จึงถามเมียเข้าไป เฮ้ยจริงอย่างที่ผัวเองว่าเปล่าวะ แหมจริงดิจ้า เขาเป็นคนเก่งผัวฉันเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัว เขาว่าแล้วฉันต้องว่าไปงั้นแหละ เออเฮ้ยเองนี่มันสุดยอดจริงๆเฮ้ย งั้นเองเอามาไปเลย นอกจากจะได้มาเนี่ยเดี๋ยวข้าให้ผลิตภัณฑ์พารวยไปอีกหนึ่งชุด แล้วก็ซับซิเกตอีกหนึ่งชุด หรือเองจะเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไก่โฟเซตดีสี่สิบแปดเฮ้ย เอาไปฆ่าหญ้าในนางเองเนี่ย เดี๋ยวข้าให้เลย ตกลงแล้วเองจะแต่ว่ามีข้อแม้นะ มีข้อแม้อะไรละจ๊ะท่านเศรษฐี ม้าที่เอ็งจะเอาเนี่ยเอ็งจะเอาตัวสีขาวหรือเอ็งจะเอาตัวสีดำ <laughs> โอ้โหพอเศรษฐีถามอย่างนี้แค่นั้นแหละ ไอ้ผัวอยากได้สีดำ แต่เมียอยากได้สีขาว เถียงกันที่ทีเนี้ย เฮ้ยฉันจะเอาสีดำนะฉันเป็นผัวนะ เฮ้ยไม่ได้ลักฉันเป็นเมียฉันจะเอาสีขาว พอเถียงกันไปถึงอีตอนนี้เข้า เมียจะเอาสีขาวให้ได้ ผัวหงอยเลยทีเนี้ยบอกอ้าวขาวก็ขาว <laughs> อ้าวเฮ้ยไงเป็นงี้แล้ววะเฮ้ย ไหนเอ็งบอกว่าเอ็งไม่กลัวเมียไง ทำไมตามใจเมียซะยกใหญ่เลยเฮ้ย แหมอย่างนี้ก็เข้าข่ายกลัวเมียเหมือนกันแล้ววะ สรุปแล้วสองพ่อเมียก็เลยอดได้มากันทั้งคู่ ได้แค่ไก่ตัวเดียวเป็นรางวัลไป เศรษฐีหมดแรงเลย หมดความสงสัยกลับบ้านพร้อมมาสองตัว ไก่เหลือสิบก็ตัว เวรแท้ๆเออ เขาบอกว่าธรรมดาเนี่ยของชาวโลกไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เขาบอกส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่สามีนี่จะเป็นใหญ่นอกบ้าน และในบ้านนี่ใครใหญ่เอาเมียสิ